พันห้าร้อย แห่งที่สงขลาเปิดเรียนพร้อมกันทั้งจังหวัดค่ะ นักเรียนเขาก็ไปโรงเรียนกันตั้งแต่เช้ามืดบางคนเนี่ยไปกันตั้งแต่ประตูโรงเรียนยังไม่เปิดเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับเด็กๆที่อาจจะติดเชื้อก็ยังต้องมีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์เอาไว้เป็นพิเศษให้อยู่นะคะ ไปติดตามกับคุณสนธยาแก้วขำรายงานสดมาจากโรงเรียนเทศบาล หนึ่งอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคุณสนธยาคะ
ครับคุณพรวดีกุลชิราชาตาครับสำหรับที่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานอกจากมีการคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดต่อไปแล้วทางโรงเรียนยังได้จัดระบบการเรียนการสอนออนไลน์แบบปิดเพื่อช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยงที่อาจจะต้องกักตัวอยู่ที่บ้านให้มีการเรียนการสอนพร้อมไปกับเพื่อนๆขณะเดียวกันทางโรงเรียนก็ได้จัดระบบช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเปราะบางเพื่อให้มีความสามารถในการดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้ครับ นักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเองเสียงสามัคคีอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาทยอยเดินทางเข้าไปในบริเวณโรงเรียนตั้งแต่ช่วงเช้าโดยทุกคนต้องผ่านการคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า ด้วยการตรวจวัดอุณหภูมิ ซึ่งพบว่านักเรียนตื่นเต้นที่จะได้มาโรงเรียนหลายคนเดินทางมาตั้งแต่ประตูโรงเรียนยังไม่เปิด นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายโดยเฉพาะพี่มอกบอกว่าดีใจที่โรงเรียนกลับมาเปิดเรียนออนไซต์อีกครั้งเนื่องจากจะทำให้การเรียนการสอนเข้มข้นมากขึ้นเพราะต้องเตรียมความพร้อมเพื่อสอบเข้าเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัยครับ
ก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีค่ะ ที่ว่าได้มาโรงเรียน เพราะว่ามันน่าจะดีกว่าการเปิดเรียนแบบออนไลน์ค่ะ น่าจะมีคุณภาพที่ดีมากกว่าค่ะ
คิดว่าดีกว่ายังไงครับ
เพราะว่าเราจะได้เจอครูผู้สอนแล้วก็ได้คุยกันจริง ๆ แบบว่าบางทีออนไลน์เราอาจจะไม่มีสมาธิกับการเรียนแบบที่แท้จริงค่ะ
แล้วได้เจอเพื่อนแบบนี้มันรู้สึกว่าบรรยากาศมันดีกว่าอยู่ที่บ้านคนเดียวไหมยังไงแบบนี้
ค่ะ ก็ดีกว่าค่ะ คือคือมีเพื่อนคุยมีความสุขดีค่ะ
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งอำเภอหาดใหญ่เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่มีนักเรียนกว่า สองพัน คนนอกเหนือจากการจัดการเรียนการสอนออนไซต์ในห้องเรียนแล้วทางโรงเรียนยังได้จัดระบบการเรียนการสอนออนไลน์ในระบบปิดเพื่อมอบหมายงานรองรับนักเรียนที่ติดเชื้อโควิดซึ่งมีการกักตัวอยู่ที่บ้าน นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังให้ความสำคัญจัดระบบช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเปราะบางคัดกรองนักเรียนที่มีปัญหาในครอบครัวจัดครูลงไปเยี่ยมบ้านรวมถึงมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีปัญหาทางเศรษฐกิจเพื่อให้นักเรียนมีทางออกในการดำรงชีวิตครับ
เพราะเด็กกลุ่มนี้ถ้าเจอปัญหาไม่ว่าจะจะปัญหาส่วนตัวหรือจะปัญหาทางจิตวิทยาต่างๆเราก็เข้าไปดูแลนะครับ ช่วยเหลือจนจนสุดความสามารถของโรงเรียนถ้าเราพบว่าเด็กคนนี้มี ฐานข้อมูลเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเราก็เข้าไปแก้ให้นะครับ
ด้านนายวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนในเขตอำเภอเมืองโดยได้พบปะกับนักเรียนในระหว่างทำกิจกรรมหน้าเสาธงพร้อมเน้นย้ำมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาระบุว่าโรงเรียนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แห่งในจังหวัดสงขลาได้เปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์แล้วทั้งหมดซึ่งเชื่อว่าจะทำให้การเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากขึ้น ระหว่างการทำกิจกรรมเคารพธงชาติในช่วงเช้าครูได้เน้นย้ำให้นักเรียนนำอุปกรณ์ของใช้ส่วนตัวอย่างเช่นช้อนและแก้วน้ำมาใช้เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ขณะเดียวกันนะครับบรรยากาศการเรียนการสอนในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็พบว่าบรรยากาศการเรียนการสอนเป็นไปด้วยความคึกคักมีชีวิตชีวามากขึ้นอย่างเช่นอย่างที่เห็นด้านหลังวิชาพละศึกษาครูและนักเรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกันสร้างความมีชีวิตชีวาให้กับเด็กนักเรียนและคุณครูซึ่งนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับคุณพรวดีคุณจิราชาตาครับ
ค่ะขอบคุณคุณสนธยาค่ะ